ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดคำมั่นสัญญาหรือว่าเป็นฝ่ายผิดคำสาบานก่อนนะคะคำสาบานนั้นกำลังจะส่งผลต่อชีวิตของเขาแล้วค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอเนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวมาพี่ไพ่ทำนายกันดูนะคะว่าคำสาบานจะส่งผลต่อชีวิตของเขายังไง นะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นให้ดีนะ ไพ่มีแต่ความทุกข์ใจ นะคะ มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอชีวิตเจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหาเข้ามานะคะ เหมือนเขาเองอาจจะ ตั้งรับหรือว่าตั้งตัวไม่ทัน นะคะคืออาจจะมาพร้อมๆกันนะคะจนเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้เลยนะคะดูเหมือนว่าคนที่ผิดคำมั่นสัญญากับเราเนี่ยชีวิตของเขา จะไม่มีความสุข นะคะ ดูเบื่อเบื่อเซ็งๆกับชีวิตดูแบบไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะคะจากที่เป็นคนร่าเริงสดใสเป็นคนที่หน้าตาผ่องใสมีออร่ากลับกลายเป็นคนที่อมทุกข์เครียดหน้าหมองคล้ำนะคะรู้สึกแบบ ไม่มีออร่า ไม่มีราศีเหมือนเดิมนะคะเพราะคำสาบานมันกำลังจะส่งผลต่อชีวิตของเขาทำให้เขาเจอแบบบททดสอบทำให้เขาเจอแต่อุปสรรคและปัญหา นะคะไม่รู้ว่าเรากับเขาเคยสาบานอะไรกันไว้นะคะถ้าไม่แก้นะคะหรือถ้าไม่ถอนคำสาบานนั้นชีวิตของเขาจะมีแต่แย่ลงแย่ลงนะคะ จะไม่มีความสุขเลย นะคะจะมีแต่เรื่องร้ายๆหรือว่าเรื่องที่ทำให้เขาทุกข์ใจเกิดขึ้นนะคะให้บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นะคะเขาทำอะไรกับเราเขาย่อมได้รับแบบนั้น อาจจะคูณ2คูณ3เท่าไปเลยก็ได้ชีวิตของเขาจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนนะคะจะเจอบททดสอบเยอะแยะมากมายจะเจออุปสรรคเจอปัญหา นะคะเข้ามาถ้าสมมติว่าเขาไม่มีการมาขอโทษหรือมาถอนคำสาบาน ชีวิตของเขาก็จะ อยู่ในความยุ่งเหยิงอยู่ในความแบบทุกข์ใจเครียดนะคะกับปัญหาต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามา พร้อมๆกัน นะคะ และเขาจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วแบบกระทันหันมากแต่ณตอนนี้มันเหมือน มันจะมีแบบเหตุการณ์เตือนเขานะคะมันอาจจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะและสุดท้ายนะคะ พายุลูกใหญ่หรือว่าปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นกับเขาแบบกระทันหันแบบฉับพลันแบบที่เขาเองก็ตั้งรับหรือว่าตั้งตัวไม่ทัน นะคะ นั่นก็คือกรรมของเขากรรมที่เขาเคยทำกับเราหรือคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับเราและเขาไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดหรือว่ารักษาคำมั่นสัญญานั้นเอาไว้ได้นะคะมันก็เลยส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขานะคะหนักหน่วงพอสมควรนะคะกับสิ่งที่เขาจะต้องเจอนะคะปัญหาอุปสรรค นะคะการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การหนีจากอะไรบางอย่าง นะคะเขาอาจจะไปติดหนี้คนอื่นหรือว่าไปกู้หนี้นอกระบบจนทำให้เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนเลยก็ได้หรือว่าเขาอาจจะตกงานเลยก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่า คำสาบาน มันกำลังจะส่งผลต่อชีวิตของเขาทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็จะเกิดพายุลูกใหญ่เกิดอุปสรรคเกิดปัญหา เกิดเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นกับเขานะคะจนเขาเนี่ยตั้งตัวหรือว่าตั้งรับแทบไม่ทัน นะคะถ้าไม่รีบแก้ไข ไม่รีบถอนคำสาบานหรือว่าไม่มาขอโทษเราขอขมาเราชีวิตของเขาก็จะเจอแต่เรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆอยู่แบบนั้นไม่จบไม่สิ้นนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะทักข้อความนะคะเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะเราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะสวัสดี